นี่โดน โดน โดน โอเค สวยเพื่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มาดิ เอาเปล่า มาดิ ฟาดแม่งเลยแฉลงเนี่ย มันน่าใช้จริงๆ <laughs> แต่ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แค่ลูกซองกับอันนี้ มันทรมานจริงๆ <laughs> เดินก็ช้า ไม่ใช้ได้แค่ลูกซองอีก สวัสดีครับทุกคน อยู่ผม SAIJAI นะครับ เราอยู่กันในเกมสีทั่วไป2 วันนี้ก็มีน้องมาขอเหมือนเดิมนะครับ น้องขอผมได้เป็นตัว Soldier แต่ให้ใช้แค่ปืนลูกซองกับแฉลงนะครับ ต้องใช้ปืนหลักของมัน แล้วจะไหวไหมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลองดูก็ได้ว่าจะไหวไม่ไหว โอเค ไป let's go มาแล้ว จะไหวไหมวะ <laughs> ใช้แค่ปืนลูกซองกับแฉลง ของเริ่มต้นเลยนะเนี่ย มาดิ มาดิ sniper อุ้ย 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 เยอะจังอะ อุ้ย เยอะ3ตัว ฮัลโหล3ตัว นี่โดน1โอเค สวย สปาย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ใครอะ ระแวง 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 โอเค เฮ้ย นี่โดน Engineer ไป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  เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย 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 โอ้โห อุ้ย 3ตัวเหี้ย 3ตัว <laughs> ไมโล 3ตัว โอ้โห คลิปนี้ค่อนข้างยากนะ ใช้แค่ลูกซองกับแฉลงเนี่ย <laughs> ค่อนข้างจะยากอยู่ นี่ไงโดน โดน มาดิ ไมโลมันติน อุ้ย ไม่โดนวะ โอเค สวยเพื่อน เฮียจะตาย ตายแน่เลย เกือบตายเฮีย โอเค เข้าบ้านก่อน เกือบตายแล้ว โอเค เมื่อไหร่จะตายวะ นี่ไง โอ้โห โอเค สวย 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 เอ้า มึงมาตอนไหนเนี่ย ไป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  โอ้ย อย่าป้อมปืน เฮ้ย อย่า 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 นี่โดน headshot เฮ้ย heavy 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 อุ้ย โอ้โห ไม่ไหว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงเด้โธ่ เฮ้ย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  ยิงมันยิง โอเคสวยสปาย ทำลายทำลายทำลาย ยิงยิงโอเคสวย โอ้โห มันน่าใช้จริงๆ <laughs> แต่ใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่ลูกซองกับอันนี้ โอเคไปเลยเพื่อน ระวังระวัง นี่ไงโดนอุ้ย ไม่โดนหรอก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  วาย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  เฮ้ยไม่มีใครเห็นเลยอ่ะเนียนๆเลย โอเค ปล่อยเขาสู้กันไปเราก็เนียนๆอยู่อย่างนี้แหละ ไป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  เฮ้ยหลังเพื่อนหลังหลังไอ้นี่ใครเนี่ย ไอ้เหี้ยสปายนี่หว่านี่โดน โดนมาดิมาดิแฉลงแฉลงหน่อยวะ เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น มึงเจอกูแน่ไม่เห็นใช่ป่ะ นี่ นี่ไง <laughs> มาตอนไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไม่มีป้อมปืนโอเคเฮ้ยสเกล นี่โดนโดน กูเบื่อว่ะไพโล มาดิเออ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โหเหี้ย นี่ไงมาดิ ไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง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 นี่มาดินี่ได้ ไม่ตายวะเออ มันทรมานจังเลยใช้ได้แค่ลูกซองนี่ เพื่อนหลัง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 หมอหมอหมอหลังหลัง เอาไปไหนแล้ว เอ้า เฮ้ย โอ้โหเข้าไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหเฮียเข้าไม่ได้เลย โอ้เฮฟวี่โอ้ นี่โดนโดนโดน โอเคสวยเพื่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาดิเอาเปล่ามาดิฟาดแม่งเลยแฉลงไง เฮ้ยจะตายแล้วว่ะไม่ไหวอ่ะ อย่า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 โอเค ไปดัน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  เชี่ยจะแพ้เนี่ยเพื่อน นี่โดนโดน นี่โดน ไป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  จะแพ้เพื่อนจะแพ้แล้ว <laughs> เฮ้ยฝั่งมันออกฝั่งมันออกโอเคเฮ้ย อุ้ย เออ เฮ้ย ถ้าใช้แบบ ปืนนี่ปืนใหญ่ได้นะ ติดอันดับหนึ่งอ่ะแค่นั้นแหละ มันขัดใจจริงๆ <laughs> มันทรมานจริงๆ <laughs> เดินก็ช้า ไม่ใช่ได้แค่ลูกซองอีก โว้ย เฮ้ย ยิง เฮ้ย Soldier ตี เอื้อ เฮ้ย มาดิ ไม่ตายวะแม่ง นี่ไงโดน เออ เฮ้ยมี spy อะ เนียนมากเหรอวะ เนียนมากเหรอฮะ เนียนมากเหรอ มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่โดนหรอกเว้ย ไม่โดน มึงหลายรอบไปนะ <laughs> มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเออ มันหนีก็หนีไม่ได้ไง โอ้ นี่ไงโดน สเกลสเกลเหรอฮะ โดน มาแล้วเฮฟวี่มาแล้ว โอ้ย อะไรอ่ะ ยิงมัน ยิงมัน เออ สวยเพื่อน ไปต่อ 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 มาดิ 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 โอ้โธ่ เฮ้ย นี่โดน นี่ มาดิสเกลเอาเปล่าสเกลเอาเปล่าเฮ้ยเพื่อน เอาไปเลยเลยโดน โอเค เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย โอเค ไพโล นี่ไงโดน มาดิไมโล ไปไหนละ ไปไหนละ นี่โดน โดน นี่โดน ยิงยิงเอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย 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 โอ้โห ชนะแล้ว เฮ้ เช็ดแค่ที่หนึ่งว่ะ เฮ้ย ที่หนึ่งได้ไงอ่ะ ใช้แค่ลูกซองแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย แต่ผมจำได้ในคอมเมนต์น่ะ น้องบอกว่าให้เล่นลูกซองกับแฉลงใช่ป่ะ แต่น้องไม่บอกว่าใช้ลูกซองอะไรไง น้องไม่บอกว่าใช้ลูกซองอันเดิมเว้ย เอาใช้อันนี้แม่งเลย ยิงเร็ว แต่ว่า damage จะลบ20น้องไม่ได้บอกพี่นะว่าต้องใช้ลูกซองเริ่มต้นน่ะ <laughs> บอกเปล่าวะ ขอใช้ซองนี้กันนะน้อง ขอใช้แล้วกันนะซองเนี้ย <laughs> มันยิงไวดี แต่ว่า damage -20 โอ้โห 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 มาแล้ว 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 เฮ้ย หลังเพื่อน นี่โดน โดน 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 โคตรรัว เนี่ย ชอบ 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 หยุด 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 หมอหมอหมอ โอ้โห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  นี่ไงโดนโดนโดน โดนโดนโดน ตีไม่ทันเยอะ นี่ไงโดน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 โอเค หมอมันฮิวดีจังวะเฮ้ย นี่ไงหมออุ้ยอุ้ย โอ้โห แม่งหมอฮิวดีเกิน เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปแล้ว นี่ไงนี่ไงตายไปดิ เฮ้ยใครอะ ใครวะ นี่เนี่ยใครเนี่ย ไปไหนแล้ววะไปไหนวะ อุ้ย นี่โดน เฮ้ย เอาได้ป่ะไปป่ะ โดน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  นี่ไงนี่ไง <laughs> นี่ไงนี่ไง จะชนะไหมเนี่ยเพื่อน <laughs> นี่ไงโดนกูโดนกู damage เข้าโคตรเบาอะ <laughs> แต่ยิงรัวดี ยึดได้ปะยึดได้ปะ โอเคสวยเพื่อนเอ้ยใครวะ โคตรเจ็บเลยเฮีย มาดิ โอ้ เฮ้ยเพื่อนเราแพ้ไม่ได้เพื่อน ตายดิเออ <laughs> สักตัวยังดี <laughs> แพ้อีกแล้ว โอ้ โอเคครับทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้ด้วยนะครับ อยากเล่นตัวอะไรอยากเล่นปืนอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ โอเคไปแล้วสวัสดีครับ